สวัสดีค่ะลูกอีสานบ้านนาสิพามาเบิ่งเพิ่นตำต้มยำงูสิง เฮ็ดแล้วบ่นี่
ลองเฮ็ด
กำลังสิเฮ็ด
งูสิง
เผาเอาใช่ไหมบ่ได้ลอกแม่นบ่ เผาแล้วก็
ขูดหนัง
ขูดหนัง
ขูดเกล็ด
เออ
ต้มเป็ดว่าจังซี่
ต้มเป็ดงูสิเป็ดต้มเป็นโตแล้วติเนี่ยต้ม
บ่ต้มท่อน
เด้
<laughs>
เอาแบะขี้แบะหยังมาแล้ว
นี่
นั่นต้องได้แบะออกเลย
เฮ็ดไป
นี่
ทายติล่ะ
โอ้โห
ทายอยู่ โอ้นี่คือแบะแล้วสิเอาขี้ออกตอนเพิ่นตอนมันเผาเอาอันเกล็ดออกเฮาบ่ได้มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งตอนเพิ่นนั่น แผ่แล้วก็เพิ่นเอาขี้ออก เกล็ดเพิ่นเอาขี้ออก
แม่นั่นอะไร งูสิง
เออ
คือขี้มันเป็นแบบนั้น
มันกินนี่หยังมาล่ะสู
กินหนูกินหยังซั่นเด้อ
เออมีแต่กระดูกเต็มท้องเลยอะ
กระดูก บ่แตกเลยเนาะ
อืดอืดจึง ล่างเราตัดแต่ ตัดเป็นท่อน เดี๋ยวเขาจะเบิ่งหม้อ
เดี๋ยวเอาน้ำมาไม่ด้วย น้ำในห้องน้ำอะ
ล้างมีดก่อน เอามีดมาจมหน่อย
เดี๋ยวเขาจะเบิ่งในหม้อน่ะเพิ่นใส่อิหยังไว้ เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นล้างงูก่อนในหม้อนี่มีหยังแหน่
ตะไคร้
ตะไคร้ มีแต่ตะไคร้กับใบมะกรูดแต่ แต่
ฮะ
ผู้ใดเป็นคนข้างหม้อมีหยังแหน่ในนี่
นี่ตะไคร้แล้วก็กรูด
แค่นั้นแต่ ท่านได้ใส่หยังเลย
บ่ ท่านได้ปรุง
โอ้ท่านได้ปรุง
ให้มันเดือดก่อนให้มันเปื่อยค่อยมาปรุงเทีหลัง
เออ
งูสุกแล้วค่อยเปื่อยค่อย
โอเคโอเค นี่เฮาสิ อันนี้กำลังงูเปื่อยเพิ่นจังสิมาปรุง
แบตเตอรี่หมด
มันตอนมันแล่นหนีเว้ย หมายอะไรคุบเว้ย
ตอนนี้หนีเลยบ่ ตายเลยบ่รู้เนาะ
เฮ้ย ขอตัน
เออ
เลื่อยหนีเฉยวะ
นี่
จะเบิ่งตอน
เอามาให้แล้วปุ่นก็บ่เฮ็ดเนาะ ไอ้ยงก็เบิ่งอยู่เด้อล่ะ
เอาก็บอกแล้วเด้ว่ามันทันได้ตายมันเดือดดอกๆอยู่ยังว่าอยู่
อย่าเล่น
ก็บอกกันเว้ย ของดีของดีบอกกันเว้ย
ล้างดีๆ เพิ่นบ่ เพิ่นนั่นผู้เฒ่าลางคนเพิ่นมากินเพิ่นบ่ให้เอาเข้าบ้าน ก็เลยมาเฮ็ดอยู่นอกบ้านจังซี่ล่ะ เพิ่นบ่ให้ไปครัวใส่เขียงใส่อันนั้นนะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดจังซี่ ผู้เฒ่าลางคนเพิ่นถือของเพิ่นมากิน ก็เลยมาเฮ็ดข้างบ้าน ตัดเป็นท่อนว่าซั่นน่ะ ตัดเป็นท่อน
อย่าท่อนยาวแบบมื้อนั้นเด้อ ต้มเปื่อยๆโลด
เปื่อยจนฟูพุ่นแล้ว
ต้มมันเนี่ยมันฟู ว่าแล้วผัดแล้วก็ผัดนะ
มันผัดพุดนั่นปะ ก็กินสนิทด้วยผัดก็ดี แต่นี่มันก็บ่สนิทปานใด
สาบานาเร็วเว้ยเร็วกันปะ โอ้สิงเสือทีนี่
ตักเลย
มันออกงูเห่าวะ
ลุงจะกินบ่เนี่ย
คล้าย
กินคือกันจ้ะ
จักสต็อปได้บ่ได้เด้อบ่เห็น
สิง
หัวเรายกเลย
มันเหมือนงูเห่าเลยเด้นี่
มีไม่ใช่งูสิง
สิงดงเลย
ล่าง
มี
โอเคโอเคเออ
ไปดูงูสิงอะดู
ล่าง
เต้น เต้น
ถอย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 มันเข้านี่
เต้นไม่หิวข้าว
แม่หิวข้าว
เดือดไป
เดือดแล้ว
ก็ไล่ไกลแล้ว เราต้องหลดละ ไปเหรอ
ชักกันเด้อ ขาวอี
ว่ามันตีว่าเดือดแล้วปวดแล้ว
ไปเอาใบบุคุดมาแม่เจม
ใส่หรอก
เดี๋ยว แม่หิวข้าวไหม
มันคุยญี่ปุ่นดิ
รอสุก
บ้านไม่ใช่นั่น
รอมันสุก
สุกบ่
รอสุกต้องปรุงก็ปรุงโอเค
เต้น